ว่าด้วย จัก กัด หรือไม่กัด องค์ประกอบที่สำคัญก็คือ เส้นทราย แล้วก็เส้นฟัน เส้นทรายคือตรงไหน เส้นทรายคือเส้นนี้ เส้นลงมาอย่างนี้ตลอดลงมานี้ นะเห็นนะครับ นี่คือเส้นทราย ที่คนขัดเขา จัดเรียงไว้ให้ นี่คือเส้นทราย แล้วนี่คือเส้นฟันจักร เส้นอย่างนี้นี่คือเส้นฟันจักร ที่เฉียงเฉียงนี่ เส้นฟันจักรมีหน้าที่อะไร หน้าที่ของฟันจักรก็คือ ระบายความร้อน และ ทำหน้าที่คู่กับ น้ำมันพร้าวที่ผสมกับเพชร เพื่อการหล่อลื่น ถ้ามีฟันจักร ลึกขนาดไหนก็ไม่ว่ากัน ให้สังเกตดูนะครับฟันจักรลึก แต่เส้นทราย ตรงนี้ไม่มีเลย แล้วคิดเอาเองว่าจักรจะกัดหรือไม่กัด ช่างทุกคนต้องรู้ ถ้าฟันจักรมีเส้นทรายมีคมแล้วก็วางเป็นระเบียบ กัดเงา จะแตกต่างกับที่ไม่มีเส้นทราย เพราะฉะนั้น เส้นทราย จะสำคัญ เท่าๆกับฟันจักร ในช่องเงาทองแดง ให้สังเกตดูนะครับขัดมาใหม่ๆเส้นทรายเขาจะมี เส้นทรายบางเจ้าก็ไม่เป็นระเบียบ บางเจ้าก็เป็นระเบียบให้เลือกดูเอาเอง ตรงนั้นแล้วแต่ใครถนัด แต่พอจักรเก่าๆเงาไม่ขึ้นทำยังไงเงาก็ไม่ดี ให้สังเกตว่าเส้นทรายยังเหลืออยู่หรือเปล่า ให้สังเกตเองนะครับ เพราะฉะนั้น เส้นทราย กับฟันจักร จะต้องทำงานร่วมกัน ผมในฐานะคนขัดจักร ลูกค้าแต่ละคนมามีแต่สั่งให้ฟันลึกฟันลึก ผมตัดได้ครับผมใช้เครื่องตัดผมไม่ได้ใช้มือตัด กดให้ลึกเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่จักรทองแดงของท่าน ตัวละเท่าไหร่ ทุกวันนี้ 18,000 19,000 แล้วนะครับ แล้วความหนาของทองแดง ไม่เกิน8 มิล ถ้าตัดลึกลงไปนี่มันตัดลึกเป็นมิลเลยนะครับ ให้คิดดูเอาเอง เพราะฉะนั้นฟันจักรเนี่ยลึกไม่ลึก
ว่ามันจะแบบ
ไม่น่าจะเกี่ยว
เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้มันมี
แต่คนตัดฟันเนี่ยคนขัดจักรเนี่ย
หลาย
เขาไม่รู้หรอกว่าลึกขนาดไหน แต่ตัดแล้วฟังเสียงเท่านั้นครับ เข้าหรือไม่เข้า เข้าใจนะครับ
มันจะมีโบนัส
สั่งลึกผมทำได้
ที่เนี่ยเราไม่ได้ใช้เราที่แบบสวิงราคาแล้วก็เรื่องของ
แต่ผมทำส่วนมากแล้วคือเอามาตรฐานเป็น standard
มันจะเป็นระบบ
ทั่วไป
เวลาเราขายหรือ
ลึกก็ทำได้
โบนัส
แต่ขัดแล้วจักรท่านจะบางไว คิดเอาเอง สวัสดี